ดูวิธีการ ข้างล่างเราโค้ดนะโค้ดข้างล่างโค้ด ข้างล่างเนี่ยโค้ด จะขึ้นเชื่อมตัดชาร์ป ดูเกณฑ์ให้สวยๆเกณฑ์ให้สวยๆเห็นไหม ขอบเกณฑ์ให้สวย ข้างหลังก็ ตัวนี้950 บาท ค่าส่ง80 บาท ดูความเร็วในการตัดเห็นไหมตัดเร็ว สวยผิว เห็นไหม เร็วสวยผิว เห็นไหมสะบัดได้เร็วๆเลยไม่มีดึงเห็นไหม ขึ้นเกณฑ์ก่อน เดินเกณฑ์ก่อน ดูเกณฑ์สวยๆขึ้นเกณฑ์สวยเนี่ยมันอะไรก็สวยหมด เกณฑ์นั่นคือการเชื่อมระหว่าง ทรงกับที่เราซอยไว้ นะ ทำให้มันสวย เสร็จปุ๊บเนี่ยใช้เบอร์หนึ่งเก็บตีน นะครับหนึ่งเก็บตีนเอียงเข้าไปที่ตีนผมนะ เราจะต้องให้มันเงานะครับสวยเงา เอียงเข้าไปจี้ติดเลยโค้ดนี่คือจี้ติด เสร็จปุ๊บเนี่ยเราชาร์ปเชื่อมเห็นไหมชาร์ปเชื่อมถ้าเป็นขอบเราค่อยปรับลดเป็นครึ่งหนึ่งเห็นไหม อ่ะมันอยู่แค่นี้ step เห็นไหม โค้ดตีนผม ครึ่งหนึ่งจะขึ้นไปหน่อยนึงชาร์ปเชื่อมเชื่อมคือเชื่อม ถ้าเป็นรองถ้าเป็นอันนี้เราจะเชื่อมเรียกว่าเชื่อมอ่ะแล้วตวัดเลยตวัดไม่ใช่อย่างนี้นะอย่างนี้ผิดวิธี สะบัดตามแนวผม หลายคนทำผิดวิธีกันมาสะบัดขึ้นตามตีนผมนะ แนวผมแบบไหนแล้วก็สะบัดตามนั้นจะขึ้นสูงขอบชาร์ป เห็นไหม เสร็จปุ๊บได้แล้วเดี๋ยวตัวนี้ค่อยไล่เงาทีหลังเนาะ สะบัดขึ้นเลยเห็นไหมสะบัดขึ้นให้เป็นขอบไปก็ได้ นะดูวิธีการแล้วดูเวลาด้วยนะทำให้ดู สะบัดขึ้นปุ๊บเร็วๆหน่อยเห็นไหมทำเร็วก็เสร็จเร็ว ถ้าตามทำตามหลักการมันก็จะสวยนะครับดูการวิธีการตามหลักการนะครับ เห็นไหมดูข้อมือดูวิธีการ ปรับโยกเห็นไหมปรับแบบเร็วบางทีเราดูไม่ทันหรอกเราต้องหัดไปฝึกปรับโยกเนี่ยเห็นไหมมือเดียวทำทุกอย่างไม่ต้องใช้สองมือ สะบัดขึ้นสะบัดขึ้นเห็นไหม ตรงข้างนี้เราจะเอาแค่เบอร์1ไว้กันนะส่วนตีนผมเราจะเอาเบอร์ 0.5 ไว้ไล่เงา เนี่ยเราชาร์ปขึ้นข้างบนเห็นไหม เนี่ยบางทีเรา ทำให้ดูแต่ว่าบางทีเราจะเร็วกว่าเพราะว่าเรามือมันกระดิกไปได้เร็ว เห็นไหม ตรงตีนหนังหัวก็จะเป็นตรงตีนโหเนี่ย ขอบตีนโหเนี่ยนะ เห็นไหมกระดิกขึ้นไปเรื่อยชาร์ปเชื่อม เห็นไหม เห็นไหม ทำให้มันสวยๆเกณฑ์สวยๆนะ เสร็จปุ๊บ เราต่อผมเลย นะต่อผม ใช้ ตัวเล็กหวีเล็ก เก็บรอยต่อรอยเชื่อมระหว่างขอบ นะครับเก็บรอยเชื่อมระหว่างขอบ เชื่อมให้มันดูเงาแล้วคืนเห็นไหมค่อยๆใช้หวีลากเห็นไหม หวีลาก เห็นไหมพวกนี้ พยายามเก็บให้มัน slope เห็นไหม ค่อยๆค่อยๆแล้วก็มองสายตามองไปด้วย เห็นไหมตรงไหนเป็นขอบเป็นก้อนแล้วก็มาเก็บเก็บเก็บนะ ตรงไหนที่ต้องขูดลงแล้วก็ขูด กลมนิดนึงครับโอเคไม่ต้องนิดนึงโอเค เห็นไหม แล้วก็จะสอยขึ้นไปสอยขึ้นไป แล้วค่อยลากลากเชื่อมลากเชื่อม ค่อยลากเชื่อมดันเข้าไปข้างในเพื่อให้มัน slope ไม่ให้เป็นขอบเกินไปนะพยายามลากขึ้นไป slope ขึ้นไป การไล่เงานี่เร็วมากนะเราไล่ไม่ถึงเห็นไหมไล่ไม่ถึง3 นาทีเสร็จแล้วแต่เรื่องการต่อผมจะต่อนานเพราะว่าต้องเป๊ะ
ใช่ค่ะ
ถ้าร้านไหนต่อเร็วเนี่ยแสดงมันจะลวกมันจะไม่ค่อยเป๊ะเข้าใจไหม
ค่ะ
มันจะช้าตอนต่อผมเนี่ย ส่วนมากเนี่ยไล่เงามันใช้เวลาไล่ไม่เกิน3 นาที ไปดูคลิปได้เลยไล่เสร็จแล้วแต่ไม่เกิน3 นาทีละ นี่คือการเก็บตีนผมมันจะเก็บช้าเพราะว่ามันต้องเนี้ยบ ถ้างานไหนที่มันเร็วๆมันจะไม่เนี้ยบ มันจะไม่สวยมันจะไม่สมบูรณ์แบบเห็นไหมเนี่ย ปัตเตอร์เลียนตัวนี้คมมากนะคมมาก ราคา950 บาททักมาได้เลยนะครับ เครื่อง 13,000 รอบต่อนาทีนะครับ เสียงเงียบฟังเสียงดูตอนนี้ไม่ได้ยินเสียงไหม ฟังดูตอนนี้แทบไม่ได้ยินเสียงเลยนะเห็นไหม เห็นไหมเนี่ย แทบจะไม่ได้ยินเสียงปัตเตอร์เลียนเลยเงียบ เห็นไหมมันจะช้าตอนเก็บรายละเอียดเพราะว่ามันเป๊ะ ถ้าเราเก็บไม่เป๊ะมันก็ไม่สวย ส่วนการไล่เงานี่มันสวยแล้วเห็นไหมไล่เงามันเนียบอยู่แล้วเห็นไหม เราต้องดู แล้วเราก็มาซ้ำเกมที่สวยอีกรอบนึงนะเกมที่เราทำไว้น่ะสวยไหมเรามาซ้ำอีกรอบนึงนะ จี้จุดที่มันไม่สวยเห็นไหม เอาให้เกมให้สวยเพราะว่าเกมสวยมันจะถ่ายรูปขึ้นนะ เสร็จปุ๊บกันขอบเลย นะดูกันขอบ กันขอบแล้วค่อยมาเล่นเงาทีหลังอีกทีนึงก็ได้ กันขอบ นะครับ เอา70 ปีดีกว่า ตัวที่ขายนะ70 ปี ที่เราขายนี่แหละตัวนี้เลย ไว้จอนไหมครับ จอนไว้ไหมเอาออกเนาะ โอเคเอาออก เดี๋ยวเราก็จะมาไล่เงาจอนอีกที ทำเป็นเกมไว้ก่อน เพื่ออะไรเกมเพื่ออะไรเกมเพื่อสองข้างจะได้เท่ากันจำไว้เลยนะ
ค่ะ
การทำเกมไว้เพื่ออะไรเพื่อสองข้างจะได้เท่ากัน
อ๋อ
เพราะเรามองไม่เห็นข้างนึงอยู่แล้ว เวลาเราตัดผมเนี่ยเรามองเห็นอยู่ข้างเดียวใช่ไหม
ค่ะ
อีกข้างนึงเรามองไม่เห็นหรอก เราก็เลยต้องทำเกมไว้เพื่ออะไรเพื่อเราจะได้รู้ว่าข้างนี้ แค่ไหนข้างนู้นก็แค่นั้นนะ ไม่ได้ยากเห็นไหม เห็นไหม กันไปก่อน เราจะไล่เงาออกให้หมดนะ จะได้สวยงาม โอเคเรียบร้อย ไปเราก็จะไล่เงานะไล่เงาออก ดูวิธีการ ใช้ 0.5 นะ ตวัดขึ้นไป ไล่เงา เห็นไหมตรงตีนผมนี่ติดหนังหัวเสร็จปุ๊บกระดิกขึ้นไปหน่อยนึงขึ้นไปอีกชาร์ปขึ้นไปอีก เผินๆสายตาเราดูด้วยเวลาไล่นะว่ามันเงาดีไหม ลบรอยมันคืนรอยมันคืนไหม โอเคเรียบร้อยต่อไปรอยมันจางละนะเราก็ เห็นไหมบิดเรื่อย บิดเรื่อย เห็นไหม มันเป็นขอบขึ้นไปอีก เห็นไหมหายยัง
ไม่ค่ะ
ต่อไปฝั่งนี้ ข้างหลังข้างหลัง หายยัง
ค่ะ
นะ สวยแล้วนะ
ค่ะ
เบอร์ 0.5 หน่อยเอ้ย 5 เราต้องรู้จักการแก้ไขเวลาเราทำเลยเห็นไหม ต้องรู้จักการปรับโยกการปรับแก้ ทำยังไงก็ได้ให้มันเงาสวยสมบูรณ์แบบเห็นไหม ดูถ่ายดูดิเป็นไง
ค่ะ
ดูเงาเงานี่เป็นไง
สวยค่ะ
สวยนะ
สวยมาก
ร้อย